ทำวาดเพิ่นได้ได้อย่างมาของแท้ทุกคนป๊าขี้อุ่นไม้มันลึกโลดน้ำห้อนน้ำมันลกไงนี่สรินอุ้งลึกเลยถ้าต้องเสริมแซ่บอย่ะเต็มมองขางนึงทุกคนเลยคือชีสุกละแกงเตะหึงเลยทุกคน สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดทุกท่านที่ติดตามมากรบฮับส้มสบายดีล่ะยามแรงๆอีเธอหนึ่งพ่อพี่น้องยามหนึ่งแรงวนนี้กะหมานอ er ีกเล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมานปพาว่าหมาไล่หนูไล่หนูฟุกทุกคนไล่แต่เล่าพี่สวนเป็นต้น่วนประฮอดเล่าพูดทุกคนเลยประวัาเพิ่นเป็นไหลน้ำมันแล้วกับมันห้องหุ่ระว่าเพิ่นมาเอาซีไปคุดแตกกะหมานจนได้ทุกคนเลย โตปกง่ายน้ทุกคนแต่เป็นตัวเถิกนทุกคนตอนนี้เพื่อนกาลังฮีกัอยู่ทุกคนเนี่ยป้าเมื่อนี้คาดสิได้คาดสิได้กินอาหารเนาะคาดสีได้กัะบ,บินมากคือน,นกเจ้าทุกคนเน,นี่ยป้าตะโกนง่ายอะไรนะเดี๋ยวสีได้เอาเมอ่อกินเมลรงแล้วก็สีได้แกงเสมอที่สอสอนปิดกินนี่อะไรทุกคนเนี่ยป้านี่ทำวาดเพิ่นได้ได้หยังมาของแท้ทุกคน okay, okay. ป้าพี่เลยเอานะ พุดเอาหมาแน้วบ่มาไล่หมาไล่ตั้งแต่เล่าหน่ยนี่ท่นี่เล่าเลยนะเป็แไงงี้เมื่อี้มือกะเกีมพร้อมป้าเตนยวป็ไงห้งอนีทุกคนลได้ของกินแล้วมื่อแรกนี้นะตัวตัวพูน่เถิตัวเถิกทำลายตกชศอตัวว่ยนอ้นีเสีเอามือแกะเสทุมอง่ายเนาะนี่ตัวมึงง่ายนึทุกคนตัวเถิ พอดีแล้วที่อย uh, uh, ู oh. ่โซนปิดตอนทิ้งนะเลาะเลย้วทุกคนวพาะวเพิ่นเอาของที่แกงมาซื้อละมากิดนะก็เกลแอลของนั้นเอาไปเออเขาเอาเสียงมาเป็นเพ่อดีเขาเอาเขาถือแหวนได้เอาไปเช็คเครื่องทุกค้วเกลเอลเขาไปได้ไง้งเนี่ยโตอะไรนี่วัอนี้น้องหมาเฮ็ดวิทุกคนนี่ได้ตูัวไงหนึงเลยนะเดี๋ยวสิได้เอามื่อหาเฮ็ดกินเฮ็ดดูแต่บ้านหรืออยู่แต่เฮิร์นทุกคนไปเมื่อไปตอนเทิงก็กินแกงเฮ็ดทุกคน ตอนแรกก็จะได้กินแกงหนูฟุกต้มไงนึงมดทกนะเดี๋ยวสิได้เดี๋ยวสิดวได้เมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่กอนทุกคนเลยเมื่อได้ได้กินอาหารทุกคนพาดสิได้บินมากคนกเจ้านี่มาซี่ห้าโตนี่แหละทุกคนเลยไล่แล้วก็บ,บวาดพุ่นนํานั่ไปน้ำมาลริบมฮู้แล้วก็มาเอาเสียมไปคูดทุกคนเลยสิเลื่มาดอนตะเลอืยอือป้ามันครบอีดอนทุกคน,นอือ <c oughs> เลิดหนูหรือมันครบมีนะบงันนเบงเล่นบังเนินมาหม,มานี่ไล่เก่งทุกคนเลยนี้หมาจากหมาเพื่อมาอยูน่นะ <ๆๆ S 1> มาหัวหน้าดอนมาหัวหน้าดอน<ๆ>มาขี้ค้านมีจักเจ้าทุกคนเลยนี่มาอยู่นะหมาจะสอนมาไล่หมาตัวนี้ไปเดี๋ยวสิได้เมือกว่อนถือล้อมันน้ำทุกคนมัอน,นี้ขี่รถไถมาทุกคนเลยตัวนี้ทุกคนโตบงงางใหญ่ยังเลยทุกคนเลยนี่หนู ผลงานของอีดอนนี่มานำมาวาดเพื่นผ้ามันไปหาไหลทุกคนได้เสียได้อันกินมะแรงไปเดี๋ยวสิได้เดินทางเมื่อก่อนทุกคนเนี่ยเมื่อหายหกินเห็ดยู่นะขึ้นนํำไปตัวเลิศไปเยอะยางขึ้นไปเดี๋ยวเมื่อก่อทุกคน กับมาฮอนหน้าขึ้นเป็นที่ร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปหาเห็ดยูเห็ดกินก่อนเธอเพระว่เพื่อนนั้นจี้หนูไปหาจี้พวกทั้งเอ้ยสนกระนึน่งเข้าอยู่มาฮอดแต่ดีคัมไปเลยมันนี้ทุกคนเลยพอมาแต่เวแต่ว้นนีนะม้นนี้ได้กินอาหารเลยทุกคนอาหารหนูฟุกเฮงเฮงได้กินได้นึ่งด้หนูฟุกทุกคนเพราะว่าม้นนี้ดอนจัดการเ้อทุกคน,นเลยได้อยู่ได้กิ่นเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเึ้นแล้วทุกคนเออเราจะโลงน้ำฮ้อน,นะะอ่ะบอเพราะว่าเพิ่น ลุน้ำหอนอะไรพวกนด้ขึ้นมาก,กคือพ่นเป็นพอ,อโค่ลุน้ำหอนแล้วก็เอาไปจี้ปะมันงายเนาะลุน้ำห,อนน,ำหอนนะเดี๋ยวซอนชิม,มาลกซอยพวา่าต้นอะไลกกดมันลกคนลแล้วเอาไปจี้นะจี้คุนไม้มันลึก ลวกน้ํฮ้อนนะ้ํมันลกง่ายทุกคนตัวใหญ่เก็บได้เนาะมาคูเค่เลยตอนนี้ก็ลกคนเรียบร้อยแลย้วทุกคนเอามาจี้บาดนี้ทุกคน จี้ีเพื่แล้วเก็เอาไปจ้วะจ้วะล้างน้ำพักๆคนให้แล้วเลิกกินเฮ้ยแกงพักโคู่แกงเอาซิแล้วให้เลิกกินก็ได้ตอนนี้บาวาดเพิ่งก็จ้วะล้วทุกคนปีงห่มห่มถึงแต่แซ่บเนาะ ปิ้งนะตับหุ่งนะทุกคนกินมิ้นต้นบ่หนูตัวนี้ไปหาลากินมิ้นต้นเหรอใส่แก่ๆมนันเอาทิ่มบ่ คู่ซ่บเสพไปทวนคู <Believe> uh ่เชิญบว่าไปเป็นพ่อะคู่ได้เหมือนทุกคนคู่เลยปลาตัวใหญ่เนาะให่เคี้ยวมาอึ้งบ่คู่มันซุกแล้วก็เอามาอึ้งเชื่อในเสิร์มาอึ้ง สิ้นขามันทุกคนขานพักหมดละให้ไปปิ้งดิางานเกินนี่ละนี่มเราเคยเนี่ยโอ้โฮโฮได้หลายได้เกินหนึ่งนี่างานนี้เกินหนึ่งจงให้ค่อยปิ้งเนี่ยเด้เอเัาจะกินปิ้ง อไ,ได้าไดลายโติบท<อ>ุกคนนี่หนุ่มฟุกนะทุกคนนี่ตัวหนึ่งปะตถือได้หลายเด,ดีย๋ยวทุกคนเดี๋ยวเอาไปตปุ้งเคืองอคูทุกคนนะี่มันนี่ได้ลายเติบเนาะได้เติบเกินหนูนี่กะได้หนูเวทนี่ได้หนูตึ้งหนุหน่ ทุกคนงานร้านเพิ่นเอาอทูมาเฮยทุกคนเพิ่นมาแต่ไฮแล้วก็แวะเอาอทูมาเฮอนะพอดีพักชินหนูห่ากันแล้วกับเพิ่นเอิ้นลงไปเอาอทูทุกคนในต่างทูกินแล้วเราก็เนี่ยซื้อมาแต่เมื่อวทุกคนเลยเบื่อวานซื้อมาว่าปีนี้จะเซอรนี้มีไฮนะทุกคนเนาะต่ำเชิญมะนาวนี่คักอ่ะก็เดี๋ยวไปปรุงคืองันได้คู่ซิมหนูเขา็หนูกว่ารับกับพี่พีตื้อือทุกคนนะนี่ ตอนนี้กะบบาวัตเพิ่นกะบพักซีนหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวสอนสีมาตำมมาคิดปรุงเคือก็ทุกคนเลยคิดมมาคิดดิฟเสื้อสีลายๆเนี่ยทุกคนเนี่ยมันบีเพ็ดนะเอาห่างมาหน่อเดจเจ้าจี้วะถือว่าได้หลายเติบเลยทุกคน,นหนูเนี่ยมันตัวใหญ่อมาใหดกินอยู่เนาะทุกคนเพราะว่าอยู่ในนี่นย,ยมันมืดทุกคน,นข้าตีพิค้ำมืดเลยทุกคนเลย ก็เลยปุ Freiheit, la gente, la ่งเคิงนี้เนาะล้วห้าไปคั้นี้อ่ะามพิดและเรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ยมาปุ่งเคิ่องก่าข้งโมนึงนาะคืนพีดหลายย่มันมีพีดทุกคนเข้าเปนมันมดบอกเรื่องมันจะไปเจอแร่แต่ลยนู่นละต เซฟละ่ะตู้นี่หมดทุก,กข่ายคับโขกระเทียมอืมเื้อน้ำจเจ้าซื้อน้ำเจัาน้อยทุกคนเอาไปโขชิ้ไม่สมัดไปครื่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาค้างขึ้นดอไ,ไฟก่อนไฟกระลุกกระลใหญ่แห้งเนาะโคชิ้นมันสมัดเพราะมันชุ่มกอบน้ำซื่อทุกคน ม,ออม่มมมเ,เ,ม ứng, มเ,มเออชือเ่อสบสนห่โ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 ุกโห่โ้โอ่โหสีห่โห่โหสโน่โห่โห่โหนโห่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 ่โห่โ่หห่โหมโห่โห่่า่่่ห่ ไฟมังม่งไม่อข้างนี้นะไฟมาลาดเลยถ้ามันสุกอีกจัน่อยก็เนาะเดี๋ยวส่วนสีมนันล้างมะฟักทองก้นข้นเขาบวชเป็นโคทาส่วนสรอยมากแต่หายเรียบร้อยแล้วทุกคนอ,อันนี้เอิหนึ่งฟักทองสีสีเขียวทองทองทุกคนเอยเดี๋ยวมาล้างกันเนาะเขาบวชเป็นฟ้ามอทา ใีเครื่องทุยมาพักเลยค่ะไปล้างให้ท่า,าทุกคนเลยวัดธรรมวาสเป็นคู่มอเฮือส่วนกระมาล้างล้างมาฟักทองเรียบร้อยเสือคือจีซุกแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวส่วนจีได้เอาน้ำเอาน้ำเสื้อกับเอาน้ำเซื้อกอน เสื้อพร้อมเดียวเริ่ม,มาอันนี้นะพอเพราะว่ากว่ามันจะสูงเสือมอ,อเนี่้าต่อเสือแ่บเลยขลุนเลยจ้าขเล่ขเล่เลยติดมอเลยน้องคนดีๆด,ด้วยอันนี้จะของมากเลยมาอื้อ เี๋ยวจะเต็มมองขางเลยทุกคนเลยคือชีสุกละแกงเตะหึงเลยทุกคน,นม,มาเดี๋ยวชอนชีได้ป่งก่อนทุกคนเลยทางมะอึ้งหรือว่ามาผักทองกัสุกแล้วทุกคนมาป่งก่อนวันนี้นะ,ะต้องป่งก็ได้จ้าอโอ้ยโอ้ยงอมันหักไปดลโอ้ยออที่มันไปเชื่อเรีได้ โก้โ,กโนี่เดี๋ยวตากกอนคนทางบวชเิ่นต่ำโทษที่ยาล้ำเฮอละตาคือมันเย็นไว้กินกลงมาก,กันเดี๋ยวตากกอนคนตาไอ้องโทยเนาะอืมองโทยนะมีอายกับหลากมากับม่เดาน ดีสิเ่เราได้เอาสองถ้วยในีไปเอาไปกินจ้าสุกแล้วว้าวนา,วา,วา มามาทุกคนของอยู่ของกินเรียบร้อยแกงหนูฟุกเซิร์มะพักทองมะอึ่งทองทุกคนตำโท่าล้ำเฮอบ่าวาดปิ้นๆคนตำบเด้อเข้าแรงเงมันสอนมื่อกี้ก็ได้กินอาหารดีอีกแล้วทุกคนโมเลนแรงแกงฮอนเด้อทุกคนหางหนูแล้วกี่ทีพร้อมไปโฮหขึ้นห้องแม่นะพ่อนีมันแข็งแกร่มามาเขาแรงมื่อกี้ตำโท่าอุ้ยเซิร์หนู สันโคกัะมั้งนะเพ่อนของงานเนาะอืมกรยุเอยมือแบบเพ่อเาไม่สูบป่มันมันมนนันนี่สิมนนันมนนัุนมนนนกนสูบยาปน,นนีนนน้ก็สูบอืมเด้อบ้าเด้อจับ่หมดตึกยีเนาะตาปับบไว้ก่อ คอยเปลี่ยนลานในางนห้ข้างบนห้งขาบอางบนหงาออางงงงงงง้า้งงข้นา้ เอาโอเคทุกคนตัดเนกาทางสวนก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปทีร้อยได้ของอยู่ของกินของสอนมินกาโคหนูเสือนมาพักท่องหรือว่ามาองอะไรคนบ้านสวนเอิญนะถือว่าพออยู่พอกินยู่งมินิจกินอาหารทุกคนมาดอนจัดการคือมินิถือว่าของยู่ของกินกะถือโอเคอยู่งน่าทุกคนเดี๋ยวสําหรับคลิปนี้กะสอนกับสีได้ขออนุญาตปีคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวสีได้ไปหาอํางน้าขอตู้พัก่อนก่อนคลิปนี้เอาสนิทไปก่อนเด้อทุกคนสบายดีสบายดีไปบายทุกคน ขอสอนในคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวคลิปจะห